เอากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่องใบปอฟาร์ม ชาแนลครับผม กับช่วงแลงๆของวันที่ 11 มีนาคม 2567 ครับพี่น้อง วันนี้กับพาพี่พาน้อง มาหาเมืองควายงามพี่น้องมาเมืองควายงามเสี่ยเอมื้อนี้ วันนี้มาเมืองว่าเสี่ยเอสิมีควายงามมาเปิดสู่พี่สู่น้อง ได้เมืองจักตัวมื้อนี้ บ่บอกหลายใหญ่ห่างพี่น้องมาพบกับเสี่ยเอกันเลยครับผมสวัสดีครับเสี่ยเอครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีมาฝากพี่น้องจักตัวเสี่ยเอมื้อนี้
มือนี้มีมาฝากพี่น้องตัวเดียวทนๆเลยครับผม
ตัวเดียวทนๆเนาะ
ครับผม
โอ้เมียบักไง
เมียบักใหญ่บักอ่างเลยล่ะครับนี่
ว่าเป็นสร้างน้อยพี่น้องสายอ่างตัวนี้
สายอ่างของแท้เลยครับพี่น้อง
รายละเอียดมากกันนะเอ๋
ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับผม
ครับ
แม่ท้องท้องกับเก่าเจริญได้3 เดือนเลยครับพี่น้องนี่ครับ
ตรวจใบครบเนาะ
กับส่วนสูง ครับผมกับส่วนสูง141ครับผม
เป็นแม่ท้องนะพี่น้องตัวนี้
ครับผม
ท้องเก่าเจริญมาที่ตรงนี้
แม่นครับผมได้3 เดือนครับรับประกันท้องครับผมตรวจ
3 เดือน สูง 141บ่ครับ
สูง141ครับผม
โอ้เมียบักใหญ่เลยพี่น้อง
อันนี้คือส่วนสูงจริงเลยนะครับผมประกันได้เลยครับผม
ประกันได้เลยมันบ่
แม่นครับผม
พี่น้อง ไว้สายอ่างเด้อตัวนี้เด้อ
ครับผม
ขาบ่ยาวเด้อพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่
ครับผม
โอ้ยผมก็เคยเห็นนี่แล้วควายตัวใหญ่ไปนี่
ครับผมโอ้ยางใหญ่เลย
ตัวใหญ่ครับอ่างดี
อ่างบักย่างดีเลยครับผม
ท้องแล้วว่าที่ตรงนี้
ท้องแล้ว3 เดือนครับตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
รับประกันท้องให้เลย
แม่นครับผม
พี่น้องเอาพาพี่น้องมาเมืองหน้าตาเบิ่งเขากันนะบัดนี้
เฮ้ยอย่างมาอ่างใหญ่ครับอ่างใหญ่เนี่ยเถอะ
ป๊าดพี่น้อง
ครับ
พุ่นนะ
ครับ
อ่ะผมหนาลงจังหน่อยตรงนี้
ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำ
ครับผม
คออ่องพี่น้อง ถุงน่องขาว คอแข้งคอขาดีกำไรเก้า ทั้งหลัง
ครับผม
วันดีเลยพี่น้องตัวนี้เอาพาพี่น้องมาเมืองกันนะ
อัตลักษณ์กระเด็นครับผม
อัตลักษณ์เด่นขนาดเลย มีขวัญ หาบเงินหาบของหาบคำ เกี่ยวมาตกสวง ขวัญขัดถัดมาลามีมัดเดินบ่โอ้ย
ครับผมมีเบิร์ดครับ
ขวัญดีเลยพี่น้องเด้อทางเมืองทางหนาพุ่นนะ
ครับผมครับ
ขวัญสองทาง กบ
ครับผม
หน้าตาดีอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้อง
ครับผม
ทางเขาดี
ควายใหญ่ควายอ่างครับพี่น้องอาดเมืองเนี่ยพุ่นนะ
พุ่นนะ บกเผาย่อนย่อนพี่น้อง
ครับ
แข้งขากระดูกกระเดี่ยวใหญ่
ใหญ่ครับ ครับผม
แต่ว่าหังขาบ่ยาว
ครับขาบ่ยาวแต่หัง
แต่ว่าโตนี่ลำโตนี่ใหญ่เด้อพี่น้อง
ครับผม
เอาปาดบ่เคยเห็นควายตัว
ว่าแต่เคยเห็นควายอ่างใหญ่ครับปานนี้ครับผม
ควายใหญ่ปานนี้จักเที่ยพี่น้อง มึง ปาดตัว
เมืองไทยครับผม
ถ่ายใหญ่ๆพี่น้อง เอาท่านใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่แม่ท้องนะครับ คักขนาดควายแบบนี้ล่ะควายทรงลูก
ครับผม
ควายทรงลูกได้ตัวจังซี่ได้ลูกมาจากตัวตรงนี้นี่
ได้ลูกมาแล้ว2 ตัวครับ ตัว 3แม่นครับตัว3ในท้องครับผม
ตัวที่สามในท้องเนาะ คุณนะพี่น้อง ไข่ใหญ่ๆเปิด
ยางว่าแม่น
กกหางก็ใหญ่
ครับผมว่าแม่นสร้างน้อยพุ่นละครับพี่น้องพุ่นน่ะ มึงครับพุ่นน่ะ
หัวหางก็ยาวดีพี่น้อง
พุ่นน่ะ เอามึงทางหน้าพุ่นมึงทางหน้านะลูก
ผู้ใดมักสายอ่างนะพี่น้อง
ครับ
เบาเพื่อนผมมักจังสี่แล้ว
นี่แหละครับ
สายอ่างไหมพี่น้องป้าดโตบักไง
สูง141ครับพี่น้องประกันได้เลยครับผม
เอาจูงวนๆมันกันนะน้องเอ๋ ป้าด ยางว่าเป็น
ครับพี่น้องมึงคนน่ะ ใหญ่ครับใหญ่เนี่ยครับพี่น้องโอ้มึงคนน่ะ
พี่น้อง
มึงครับพี่น้องใหญ่บ่ใหญ่ครับ
เอาน้องเอ๋เปิดเบิ่งราคามึงกันนะมันนี่
ตัวนี้แม่ท้องครับผม
ครับ
สูง141บวกลบเปิดไว้ในราคา 77,000 บาทครับพี่น้อง
77,000 บาทเนาะ
แม่นครับผม
โอ้พี่น้อง
ไว้ราคาแสนกว่าล่ะครับพี่น้องตะกอน
77,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เอาท่านใดกำลังมองหาครับผมตัวนี้แนะนำเลยครับผม เป็นแม่ท้องสูง141เนาะ
แม่นครับผม
ท้องเพชรลำโขงได้3 เดือนน้องเอรับประกันท้อง
ทองกับเก่าเจริญครับผม
โอ้บ่
ครับผมทองกับเก่าเจริญได้3 เดือนครับผม
ท้องเก่าเจริญพี่น้องโอ้ย
ครับผม
ลงมุมเลยพี่น้องท้องเก่าเจริญนะเอา
นี่ได้ครับ เอกสารครบครับผม
ท้องเก่าเจริญพี่น้องเอกสารครบ
ครับผม
ได้3 เดือน
ได้3 เดือนครับผม
ได้3 เดือนน้องเอเปิดไว้ในราคา77,000 บาทเนาะ
ครับผม
โอ้มักคักพี่น้องตัวนี้ มักแต่ลำตัวเพิ่นนี่แหล้วเป็นควายที่ลำตัวใหญ่อ่างใหญ่พี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าขานี่บ่ยาว
ขาบ่ยาวแต่อ่างไงครับผม
แต่อ่างใหญ่บ่คักพี่น้อง เห็นไหม
นะครับ
ควายหยังมาลำตัวใหญ่คักลำตัวใหญ่เนี่ยแต่มึงเนี่ยโอ้พี่น้อง เอา อยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริง
ครับตัวจริงเหนียวย่างหนาเลยครับพี่น้อง
นะครับพี่น้อง
หน้าตาก็ดีครับผม
เอา ท่านใดกำลังมองหาก็ติดต่อมาพี่น้องติดต่อน้องเอมา ตัวนี้เป็นแม่ท้องสูง141ท้องเก่าเจริญได้3 เดือน
ครับผม
น้องเอรับประกันท้องรับประกันตำนี้เนาะ
ครับผม
เอา ท่านใดสนใจก็ติดต่อน้องเอมาน้องเอฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้
061ครับผม
061
058
058
3741ครับผม
3741เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันได้อพี่น้องเด้อท่านใดอยากวิดีโอคอลมึงตนตัวไม่ก็ทักแชททักไลน์น้องเอเข้ามา หรือว่าท่านใดอยู่ใกล้สะดวกที่จะมาเมืองตัวจริงที่นาคอกกับเมืองได้ที่บ้านตะปะไทยตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากให้พี่น้องมาเมืองตัวจริงพุ่นล่ะพี่น้องตัวนี้
ครับ มาเมืองตัวจริงเลยครับ
ถ้าผู้ใด
หนีบ่ออกแท้ๆครับพี่น้อง
ไม่เห็นตัวจริงแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย
หนีบ่ออกแท้ๆครับตัวจริง
ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้อง บ่รู้ว่า เป็น เขาเจ้าสิเคยเห็นบ่จังซี่เนาะ
ครับผม
ใหญ่ๆสิแต่ว่าตัวผมเองผมบ่เคยเห็นนะพี่น้องควายตัวใหญ่ปานนี้ ขาบ่ยาวแต่ว่าลำตัวใหญ่
ครับผม
เอาพี่น้อง
มันสายอ่างครับผม
วันนี้ก็มีมาฝากพี่น้องตัวเดียวทนๆตัวใหญ่ๆนี่ล่ะอ่างๆนี่ล่ะถ้าได้สนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาครับผม
ครับตัวเดียวทนๆครับผม
เอาวันนี้ก็บ่มีหยังไรครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับสวัสดีครับ